แชทยังไงเหรอครับให้ผู้ชายติดเรานะครับคุณลองแยกตรงนี้ก่อนแชทจะมีอยู่2แบบแชทจีบกับแชทแม่มันแยกยังไงรู้ไหมแชทแม่คุณลองฟังดูดิเวลาคุณแชทกับแม่พอเราบอกอะไรปุ๊บแม่ก็จะถามว่าอะไรอยู่ไหนทำอะไรเป็นห่วงกลับบ้านดีๆเห็นไหมอันนี้เขาเรียกแชทแม่แชทแม่เฉยๆเขาไม่ติดหรอกครับเวลาเขาคุยกับแม่แม่ก็พูดอย่างนี้เหมือนกันดังนั้นคุณลองไปดูก่อนทุกวันนี้คุณแชทแม่อยู่หรือเปล่านะครับลองเปลี่ยนเป็นแชทจีบมันคือการใส่มุกใส่ลูกล่อลูกชนอะไรเข้าไปสมมติเขาบอกว่าเดี๋ยวคืนนี้ไปเที่ยวกับเพื่อนนะคนคุยเรากำลังจีบกันเดี๋ยวคืนนี้ผมไปเที่ยวกับเพื่อนนะครับแชทแม่คืออะไรกลับกี่โมงถ้าเกิดโอเคหน่อยก็จะแบบขับรถดีๆนะเป็นห่วงอย่าเมามากนะอันนี้ก็แชทแม่ลองใส่มุกเข้าไปหน่อยสิบางทีนะฮะอย่าแต่งตัวหล่อให้มันเกินไปนะอะไรแบบนี้อันนี้ผู้ชายก็รู้สึกว่า แทนที่บอกกลับกี่โมงนะไปเที่ยวเหรอขาดคำดูแลคืนนี้บอกได้นะ เป็นยังไงรู้สึกสะอึกขึ้นมาอุ้ยหรือว่ากูเที่ยวสักครึ่งคืนแล้วไลน์หาดีแต่คุณจะมาหรือไม่มาในอีกเรื่องนะแต่อันนี้คือแชทหยอดแชทจีบเห็นไหมนะครับคนละเรื่องกันคนละ feel ดังนั้นฝึกซะอย่าไปแชทแม่ให้มันมากแชทจีบซะทำไม่เป็นเหรอ Flirting Bible คัมภีร์เสน่ห์ของ Club Gig สอนเรื่องนี้ไว้เพียบเลย50 หัวข้อการพูดคุยแชทแบบไหนส่งรูปแบบไหนส่งคลิปเสียงแบบไหนทำให้เขาวุ่นวายใจจะละลายทักเข้ามาครับ